TMB Familyclub ป่วนญี่ปุ่นวันที่สี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้มีขอเปิดคลิปด้วยภูเขาไฟโยเตอิที่สามารถดูได้เป็นวิวพาโนรามาที่ห้องพักของเราเลยค่ะ ภูเขาไฟโยเตอิหรือที่รู้จักกันในชื่อของฟูจิแห่งฮอกไกโด ฉายานี้น่าจะเกิดมาจากการที่มีทรงกรวยที่สมบูรณ์เหมือนกับภูเขาไฟฟูจิ แต่ความสูงที่น้อยกว่าก็เลยเรียกกันว่าฟูจิน้อยนั่นเอง คิดไม่ผิดเลยค่ะที่เลือกพักที่ Hilton Niseko Village เพราะว่าวิวเนี่ยหลักล้านมากเลย ฟินสุดๆ ขอเก็บภาพความประทับใจกันสักหน่อยจ้า เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเล่นกิจกรรมข้างล่างด้วย เดี๋ยวจะพาลงไปดูว่าลานกิจกรรมข้างล่างเนี่ยนะคะ เขามีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง มาทำความรู้จักกับนิเซโกะกันก่อนนะคะ นิเซโกะเป็นเมืองขนาดเล็กในฮอกไกโดค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะฮอกไกโด เพราะฉะนั้นก็จะได้รับลมหนาวจากภูมิภาคไซบีเรียนของรัสเซีย ทำให้มีหิมะตกเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี ความพิเศษของหิมะที่นี่ก็คือจะนุ่มแล้วก็ไม่หยาบกระด้าง เอื้อต่อการเล่นหิมะและสกีมากเลย ทำให้นักท่องเที่ยวที่รักการทำกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวจะเดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมากในทุกๆปี โดยนิเซโกะเขาจะมีสกีรีสอร์ทหลักทั้งหมดอยู่สี่แห่งด้วยกัน รวมเราเรียกว่านิเซโกะยูไนเต็ด ประกอบด้วยแกรนด์ฮิราฟุเป็นสกีรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ที่นี่เขามีสกีลิฟต์ถึง สิบสอง ตัว แล้วก็มีกอนโดล่าอีกด้วย กิจกรรมมีให้เล่นทุกรูปแบบตั้งแต่สกีสโนว์บอร์ด จุดแข็งของที่นี่ก็คือ เขาจะมีร้านอาหารแล้วก็บาร์มากมาย ทำให้ผู้คนนิยมไปเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ร้านอาหารของที่นี่ก็มีเยอะมากเลย สกีรีสอร์ทโซนที่สองนะคะก็คือแอนนูปุริค่ะ โซนนี้นะคะจะมีชื่อเสียงด้านลานสกีที่มีรูปร่างที่หลากหลายค่ะ หิมะคุณภาพเยี่ยม รีสอร์ทจะตั้งอยู่ทางตะวันตกสุดของนิเซโกะนะคะ โซนที่สามก็คือโซนที่มีเลือกพักในรอบนี้นะคะนิเซโกะวิลเลจ สกีรีสอร์ทที่มีกิจกรรมฤดูหนาวหลากหลายมากๆเลย เป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวที่มาเป็นครอบครัวค่ะ แล้วก็ลานสกีที่เนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะทำให้นักสกีที่มีความต้องการความท้าทายระดับสูงเนี่ยชอบมากัน ส่วนมีนะคะที่เลือกมาพักที่ Hilton Niseko Village เพราะว่าดูรีวิวมาค่ะในเรื่องของการแช่ออนเซ็นที่นี่ วิวออนเซ็นของที่เนี่ย outdoor คือสวยมากๆเลย ก็เลยอยากมาค่ะ สกีรีสอร์ทโซนสุดท้ายนะคะก็คือฮานาโซโนเป็นสกีรีสอร์ทลูกของแกรนด์ฮิราฟุค่ะ ลานสกีของที่นี่กว้างขวางและก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการทำกิจกรรมฤดูหนาว ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆค่ะ เด็กๆยังไม่ตื่นกันเลย มีก็เลยชวนป้าป๋าไปแช่ออนเซ็นข้างล่างกัน ออนเซ็นของที่นี่นะคะ เมื่อวานมีไป survey มาแล้ว บรรยากาศฟินแบบสุดๆเลย วันนี้มีก็เลยมาอีกรอบนึงค่ะ ออนเซ็นที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ตอนนี้หกโมงกว่าๆคนน่าจะไม่เยอะ เดี๋ยวมีจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ถ้าไม่มีคนข้างใน เขาจะแยกห้องผู้หญิงกับห้องผู้ชายนะคะ ที่นี่เข้ามานะคะก็จะเก็บของสัมภาระของเราเอาไว้ในตะกร้าได้เลยค่ะ ต้องถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดนะคะ ก่อนที่เราจะไปชำระล้างร่างกายกันค่ะ เปิดประตูกระจกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นโซนอาบน้ำค่ะ จะอาบเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะอาบเป็นแบบเรียวกังแบบญี่ปุ่นแท้ๆก็ได้ค่ะ เขามีทั้งสบู่ ยาสระผม แล้วก็ครีมนวดผมให้เราใช้เลย การแช่ออนเซ็นของญี่ปุ่น ย้ำนะคะว่าไม่ต้องอายค่ะ เพราะทุกคนจะต้องแก้ผ้าเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็พกได้แค่ผ้าขนหนูผืนเดียวเพื่อมาแช่ออนเซ็นกันค่ะ ตรงนี้เป็นออนเซ็นโซน indoor นะคะ สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติด้านนอกได้ อันนี้เป็นภาพในรีวิวค่ะ ที่ทำให้มีตัดสินใจมาที่นี่นะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันว่าสวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ ออนเซ็น outdoor ของ Hilton Niseko นะคะ ที่ขึ้นชื่อมากเรื่องวิวพาโนรามาที่สวยมาก อากาศตอนนี้นะคะอยู่ประมาณ สาม องศาค่ะ อุณหภูมิน้ำนะคะในออนเซ็นอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาค่ะ เรียกว่าอุ่นสบายมากๆเลย มีแช่ได้อยู่ประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เลยต้องขอขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเริ่มอึดอัดหายใจไม่ออกแล้วนะ แต่ต้องบอกเลยว่าฟินมากสบายผ่อนคลายสุดๆเลย หลังจากแช่ออนเซ็นเสร็จนะคะ ก็ขึ้นมาอาบน้ำชำระร่างกายค่ะ ที่นี่นะคะเขามีห้องแต่งตัวให้เราพร้อมเลยนะทุกคน อุปกรณ์ของเขามีให้เราครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไดร์หวี cotton bud โลชั่น oil ใส่ผมนะคะ หรือน้ำดื่ม เรียกได้ว่ามาตัวเปล่ากลับไปก็สวยได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่ห้องพักค่ะ วิวที่ห้องพักนะคะ ตอนนี้มองลงมาข้างล่างนะคะ เขาเริ่มปรับพื้นที่ลานสกีให้เราแล้วนะคะ เพื่อรอรับนักท่องเที่ยววันนี้กัน พอมาถึงห้องพักนะคะ ก็ขอเก็บภาพวิวห้องพักตอนนี้ไว้สักหน่อย ในระหว่างที่รอลูกอาบน้ำกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงไปทานอาหารที่ห้องอาหารด้านล่างกันค่ะ ห้องอาหารที่นี่นะคะ เป็นห้องอาหารนานาชาติอาหารคือหลากหลายมาก ฟินมากเลยนะคะ มื้อนี้ต้องบอกว่าอิ่มอร่อยกันสุดๆไปเลยค่ะ มีไม่สามารถเก็บภาพอาหารมาได้ทั้งหมดนะทุกคน เพราะว่าอาหารเขาเยอะมากจริงๆเลยค่ะ ตอนเราทานอาหารนะคะ ก็สามารถชมวิวของภูเขาไฟโยเตอิไประหว่างรับประทานอาหารได้ด้วยนะทุกคน เรียกว่าฟินทั้งอาหารฟินทั้งวิวกันเลยจ้า กินข้าวกันไปอิ่มๆฉ่ำๆเลย หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสำรวจลานกิจกรรมข้างล่างกันแล้วว่ามีอะไรบ้าง ของเล่นมีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้า เด็กๆไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ ปีนขึ้นไปบนภูเขาหิมะนะทุกคน สูงประมาณสักตึกสองชั้นได้ ขึ้นไปปุ๊บนะคะ แม่ก็ตกใจว่าจะไปทำอะไรกัน สไลเดอร์จ้า เป็นสไลเดอร์หิมะกันนะคะทุกคน เด็กๆคือฟินมากเลยนะ เล่นอยู่กันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ กิจกรรมของที่นี่นะคะ มีทั้ง Snow Rafting ค่ะ ก็คือให้เรานั่งที่ห่วงยางนะคะ แล้วก็ลากกันไปบนหิมะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Snowmobile นะคะ ขับไปได้ตามอิสระเลย หรือจะเป็นกิจกรรมเดินบนหิมะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบของเขานะคะ เราพาเด็กๆลองเดินดูรอบๆกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ เด็กๆก็เดินเล่นชมวิวกันไปนะคะ แล้วก็เลือกเอา sled มาค่ะ แผ่น sled นะคะ ราคาค่าเช่าอยู่ที่ หนึ่งพัน เยนค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ เด็กๆก็เล่นฟินๆเพลินๆกันไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็พาเด็กมาเล่นนี่เลยค่ะ Snow Rafting ถ้าไม่ได้เล่นเหมือนมาไม่ถึงนิเซโกะนะทุกคน มีนะคะหารีวิวดู Snow Rafting มาตั้งแต่เมืองไทยแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าตั้งใจเลยว่าถ้ามานะจะต้องเล่นให้ได้เลยค่ะ ราคานะคะอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทต่อ สิบ นาทีค่ะ สี่คนก็ สี่พัน เขาพาเราลากไปบนหิมะนะคะ ลากเข้าไปหาภูเขาโยเตอิค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพความประทับใจมากๆ เด็กๆก็ happy มีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาก็จะเหวี่ยงเราไปมานะคะ เพื่อให้เรารู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่า safety เขาดี เพราะว่าพอพี่เขาวิ่งไปปุ๊บ เหวี่ยงเราไปมาปุ๊บนะคะ พอเริ่มหมุนเนี่ย เขาก็จะเริ่มหยุดแล้วก็หันมาดูว่าเรายังปลอดภัยกันดีไหม ทุกคนโอเคหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่จะขี่สกีนะคะ แล้วก็พาเราเล่นต่อจนครบเวลา สิบ นาทีค่ะ Hilton Niseko นะคะ เป็นสวรรค์ของคนเล่นสกีเลย ที่นี่เขามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นสกีให้เช่าครบเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมา เดินออกจากตัวโรงแรมมาก็จะเป็นลานสกีให้เล่นกันเลยค่ะ โดยลานข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นที่เล่นฝึกกันของ beginner ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะขึ้นกระเช้าได้บริเวณนี้เพื่อขึ้นไปชั้นบนสุดของภูเขานะคะ แล้วก็ไหลเลื่อนสกีลงมาค่ะ บริเวณนี้นะคะ เดินขึ้นไปนะคะ ก็จะมีเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีโซนที่สำหรับ beginner เอาไว้ฝึกเล่นสกีกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูค่ะ ว่าไปตรงไหนกันบ้างและมีอะไรกันบ้างนะคะ เราก็เดินตามทางหิมะทางนี้ไปเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเป็นของเล่นนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆและครอบครัวเล่นกันด้วยนะคะ ข้างบนเลยอ่าตรงนี้ถึงแล้วค่ะ จะเป็นบริเวณที่เขามีกิจกรรมเดินบนหิมะกันนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนที่คนนิยมมาฝึกสกีเบื้องต้นกันก่อนค่ะ มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่กันเลยนะ นี่ไงเห็นไหม เขากำลังมาฝึกเล่นสกีกันค่ะ พอเล่นกันได้แล้ว พอจะได้แล้วนะคะ เขาก็จะนั่งกระเช้านะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ เพื่อที่จะสไลด์เลื่อนสกีกันลงมาด้านล่างนะคะ ลานของ Hilton Niseko เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความชันเหมือนกันนะทุกคน ว่าเป็นลานสกีที่ค่อนข้างชันค่ะ วิวภูเขาไฟโยเตอิอยู่ข้างหลังเลย เด็กน้อยทำอะไรคะเนี่ย กลิ้งอยู่บนหิมะนะคะนะ เด็กเมืองไทยเนาะที่บ้านไม่มีหิมะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ส่วนเฮียก็ลาก sled ขึ้นไปเลยค่ะ ลานของทางนี้นะคะ ของเด็กๆเนี่ยพื้นเขาจะค่อนข้างเรียบนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยได้ชันมากเท่าไหร่เนาะ นี่ขอลองบ้างดีกว่า ทุกคน ก็ตื่นเต้นดีอยู่นะทุกคน <laughs> เราอยู่ที่ลานสกีกันประมาณครึ่งวันนะคะ หลังจากเริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอากาศเย็นมือเปียกมือชากันไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มเก็บภาพความประทับใจนะคะ แล้วก็พาเด็กๆเดินกลับไปที่ที่พักเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางต่อนะคะ วันนี้นะเราจะไปนอนกันที่เซาเปาโลค่ะ ซึ่งการเดินทางก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อรถกันที่โอตารุอยู่แล้วค่ะ ก็เลยว่าจะแวะทานข้าวเย็นกันที่โอตารุก่อนที่จะกลับเซาเปาโลด้วย ตารางการเดินทางของเรานะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ เป็นแผนการเดินทางเข้าเซาเปาโลนะคะ จาก Hilton Niseko Village นะคะ แล้วเราจะนั่งรถ shuttle bus ค่ะ เพื่อไปคุจัน station แล้วก็ต่อรถไฟนะคะ ไปโอตารุ แล้วก็แวะเที่ยวกินข้าวที่โอตารุกันก่อนค่ะ อ่าเราก็กลับมาแล้วค่ะ มารับกระเป๋านะคะ แล้วก็ขึ้น shuttle bus ค่ะ เวลาในการเดินทางนะคะ เราขึ้นรถ shuttle bus กันบ่ายโมงสิบเพื่อไปถึงคุจัน station เกือบเกือบบ่ายสองนะคะ เมื่อวานนะเรามาถึงที่พักกันค่ำแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้เห็นวิวของ Niseko Village ตอนแรกมีกะจะพักสายตาสักหน่อยค่ะ แต่พอเห็นวิวพาโนรามาข้างทางก็เลยต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอกันหน่อย นี่ลอสันอันนี้วิวหลักล้านมากเลยค่ะ เป็นที่ที่คนนิยมมาถ่ายรูปมากเลยนะ ถัดมาอีกนิดนึงนะ ก็จะมีโชว์รูมโตโยต้าด้วยนะทุกคน เห็นวิวโชว์รูมโตโยต้าแบบนี้นะ อยากจะเอารถมาเข้าศูนย์พิงไว้ยาวๆเลยจ้า วิวดีงามมากๆเลย เราก็นะคะนั่งรถไปถึงสถานีคุจัน Station นะคะ เพื่อจะต่อรถไฟค่ะ เดินทางเข้าที่โอตารุนะคะ นี่เลยการเดินทางของเรานะคะ นิเซโกะไปโอตารุนะ รถไฟของที่นี่นะคะ ที่เดินทางจากคุจัน Station ไปโอตารุจะเป็นรถไฟ local นะทุกคน นั่งกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็มาถึงแล้วนี่เลยสถานีโอตารุ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋านะคะ ฝากไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ด้านล่างของสถานีก่อนนะคะ โดยล็อกเกอร์ของที่นี่นะ จะอยู่ระหว่างตรงนี้เลยค่ะ พอออกจาก เจ อาร์ มาแล้วนะคะ ให้สังเกตเซเว่นค่ะ แล้วก็ตรงร้านขนมปังนะ พอเราเดินตรงเข้าไปข้างในนะคะ สุดทางก็จะเป็นที่เก็บล็อกเกอร์ค่ะ ซึ่งล็อกเกอร์ของที่นี่นะคะ ด้วยความที่เป็นสถานีใหญ่ก็เลยจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้เราเลือกหลายไซส์มากๆเลย ราคาก็ตั้งแต่ สี่ร้อย เยนถึง เจ็ดร้อย เยนเลยค่ะ ก็เลือกเก็บได้ตามขนาดกระเป๋าของเราเลยนะคะ ว่าจะใช้กี่ตู้ราคาเท่าไหร่ หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาที่ด้านนอกสถานีค่ะ ซึ่งก็จะมี bus terminal นะคะ เอาไว้ขึ้นรถ มีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะเลยนะคะ เราเลือกที่จะเดินเท้าไปก่อนค่ะ เพื่อดูวิวทิวทัศน์ด้านนอกก่อนนะคะ เราเดินจนมาถึงคลองโอตารุค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมมหาชน จริงๆมุมมหาชนมันจะอยู่อีกฝั่งตรงนู้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเดินดู survey กันก่อนเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านไก่ทอดนารูโตะกันค่ะ ว่าอยู่ตรงไหน เป็นร้านที่ขึ้นชื่อเราต้องมาทานของที่นี่เลยนะนี่เลยเดินมาสักพักนะคะ ก็จะเจอราคาร้านไก่ทอดนารูโตะนะคะ ร้านนี้ขึ้นชื่อมากเลยของเมืองโอตารุนะ ใครมาก็ต้องลองทาน มีว่าก็ได้อยู่นะคะ ไก่เขาจะมีความหวานเหมือนเขามีการหมักซอสอะไรบางอย่างเข้าไปนะ เสร็จแล้วนะคะ กลางคืนเราก็เดินทางเพื่อกลับไปที่ซัปโปโรค่ะ จากสถานีโอตารุนะคะ มาที่ซัปโปโร Station นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ บูอีกท่าทางจะง่วงจริงๆนะคะเนี่ยวันนี้คือน่าจะเพลียมากแหละ เพราะว่าเล่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะ ก็เลยหลับบนรถไฟของงีบสักหน่อยค่ะ พอลงจากรถไฟแล้วนะคะ เราก็ถึงแล้วนี่เลยสถานี เจ อาร์ ของซัปโปโรนะคะ เราต้องต้องเดินทางต่อไปนะคะ ที่ Richmond Hotel Odori ค่ะ เราเดินนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล จริงๆ ถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ ก็สามารถนั่ง subway นะ หรือว่ารอรถบัสก็ได้ค่ะ แต่ว่ามีว่าระยะเวลาในการรอนะมันก็นานเหมือนกัน แต่ถ้าเราเดินเท้ามานะคะ เราสามารถชมวิวทิวทัศน์ข้างทางนะคะ เพื่อ survey เอาไว้ก่อนว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ เด็กของเรานะก็ลากกระเป๋ากันคนละใบค่ะ ด้วยการเดินทางนะคะที่ สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเดินทางโดยรถไฟค่อนข้างเยอะ วันนี้เด็กก็มีงองแงกันบ้างนะคะ ด้วยความเหนื่อยล่ะค่ะ วันนี้เราก็เลยลากกระเป๋าเข้าที่พักนะคะ แล้วก็ให้เด็กพักผ่อนสักนิดก่อนที่จะพาออกมาคีบตุ๊กตากันจ้า มาถึงแล้วนะคะที่พักของเรานะคะ Richmond Hotel Odori ค่ะ เราเลือกพักที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ติดกับถนนคนเดินที่เก่าแก่ที่สุดในฮอกไกโดนะคะ ก็คือทานุกิโคจิซัปโปโรนั่นเองค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือติดกับถนนด้วย บริเวณนี้นะคะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ เราเก็บของกันก่อนนะคะ หลังจากเก็บของเสร็จนะ ก็พาเด็กนะคะไปหาที่คีบตุ๊กตากัน เด็กๆลันลากันมากเลย เมื่อกี้ยังเหนื่อยกันอยู่เลยยังงองแงอยู่เลยอะพอบอกว่าจะไปคีบตุ๊กตานะ มีพลังขึ้นมาเลยจ้า เขาบอกว่าเขาขอคีบตุ๊กตากันก่อนนะคะแล้วค่อยไปทานอาหารกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ คนก็ยังเดินกันพลุกพล่านกันอยู่เลยนะ มาดูกันว่าจะคีบตุ๊กตากันได้หรือเปล่า ถึงแล้วนะคะ ย่านนี้นะคะก็จะมีร้านคีบตุ๊กตาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ร้านนะทุกคน ซึ่งหนึ่งร้านของเขานะคะหนึ่งคูหาเนี่ยก็จะเดินขึ้นลงได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั้นค่ะ ก็จะมีของเล่นให้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นกาชาปองนะคะ คีบตุ๊กตานะคะในแบบต่างๆนะ ตอนแรกเข้าใจว่าหัวคีบของเขาจะดีนะทุกคน แต่ว่าดูไปดูมานะ มีว่าเมืองไทยคีบยากกว่านี่ดูสิขึ้นมาแล้ว แล้วก็ร่วงทุกคน ครั้งหนึ่งนะคะคีบหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นราคาหนึ่งร้อยเยนนะคะทุกคนหนึ่งร้อยเยน ค่าเงินตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้าบาทค่ะ อ่าลองคีบดูซิจะได้ไหม เกี่ยวมาแล้วจ้ะ เกี่ยวขึ้นมาจ้ะ เกี่ยวมา ขึ้น หลุดจ้า เนี่ยมีก็ลุ้นอย่างนี้ทุกดอกเลยค่ะ ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้นะ อ่ะตัวเล็กลองตัวดูตัวเล็กกันบ้างซิจะได้ไหม ไม่ได้นะ อ่ะท้อและไปแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วค่อยมาหาคีบกันใหม่เนาะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ วันนี้เราก็ขอนอนหลับพักผ่อนกันก่อนจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมจะขึ้นลานสกีกันอีกที่หนึ่ง โดยเราจะไปสนุกที่ไหนกันนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปของ TMB Familyclub ในวันพรุ่งนี้นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนเลย กิจกรรมเพียบเลยค่ะที่เราจะไปกัน บ๊ายบาย